아, 이모집 가게 이모집 이거 아, 이모집 아들 응. 이거 이모야 이모 <laughs> 이거, 이거 아니는 사랑한 요 กวนเนี่ยก่อนคนละ้าเของกิเนี่ยก่อนคียอวนันนะหนมา สบายดีเดี๋ยวนี้กำลังจะมากวดโควิดาโยนต์ก่อนไปสนามบินกวดแบบเร่งด่วนอยู่ใกล้ๆสนามบินนี่อหละ่ะไปไปเข้าไปกวด Let's go Let's go เอ <c oughs> ่อไปดีตอนนี้มาอยู่บนกวดโควิด แดดเร่งดวนก่อนขึ้นยนต์เข้ามากวดแล้วต้องรอทาผลประมาณสหานาทีแล้วผลแล้วเขากเป็นสี่ได้เอกสารไปเยืนอนยู่สนามบินอันนี้แมนบอลบอลกวัวโควิดก่อน อยู่ใกล้สนามบินทข้างสนามบินใกล้ๆขี่รปประมาณสามนาทีใกล้ๆศูนย์ฮอนดา้ามาน้ำมูสองคน <c oughs> ขอมาสมงก่อนครับเกาหลีไฮอันยองอันยองหลังจากรอบโลกวดควิด ประมาณสัานาทีได้แล้วพ้อมไปสนามบินแล้วโกโก้เมาพอมโกโกโก้ไปสนามบินตอนนี้กำลังเดินทางไปสนามบิน ตอนนี้เวลาสิบ <10 S 2> โมงเ้าห้านาทีอุณหภูมิข้างนอกแมนสามสิบองศาอะสามสิบแบบกองเอา go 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 ตอนนี้มาฮอดสนามบินแล้วกำลังที่เดินทางไป เช็คเกนมีคนลากกระเป๋าให้พ่อสองคนเจ็นสบายอีดัมไปไปไป 인천 인천 <목소리도> 안녕하세요 여러분 아 지금은 한국 안에 왔습니다 유람 ยูรา่าซาดามินวัดใจอันนี้แมนฮั่นห้างขายเครื่องของเราพวกภาษีออันนี้แมนขายยาสูบทำแบบนี่ก็เด้อลาวส์คุกกี้คุกกี้นี่ก็ลาวส์คุกกี้ผัดทุไซ อย่างกี้เด right. um, um, ิมไปกันเสกเนี่ยมีก็นเพิ่มอันนี้้ายังมาเซอรอุตหนเนเดอร์เออทุกคนเดี๋ยวนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงยังสิบนาจี แล้พวพบกันยูเ่เกาหลีเดี๋ยวจักหน่อย11โมง3 5นาทีเรจะขึ้นเครื่องแล้พวพบกันที่ภาริ